โอเคครับสวัสดีทุกท่านครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวกดกดคลิกขวาที่ธนูก่อนแล้วเลือกคลิปได้คลิปหนึ่งมา
เอาไนท์แล้ว
เลือกไปอ่ะ
เอาไนท์แล้ว
ทันไหมทันไหม เฮ้ยเจอคนไทยว่ะ คุงแล้วโหมาคุงคุงกันเต็มเลยเนี่ย
โอเคมาครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ใน SkyWars นะครับอยู่กันใน SkyWars ทีมนะครับกับมิสเตอร์ไนซี่ นะแจ๊ะ
เย้
จุ๊บ
สวัสดีครับ
เออเฮ้อ เฮ้ยทำไมวันนี้มันกระตุกกระตุกวะตอนอัดคลิปเนี่ย
อ่าเต้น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 เดี๋ยว เอาเอาเอาดาบเอาดาบไหนมาให้กูก่อนเอาดาบเอามือมีเยอะใช่ไหมไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
อ๋อมันต้องการ
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนดิขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนก่อนดิ ไอ้เหี้ยรู้สึกมันน่าจะยากลำบากจริง อันของนี่มาวะ
เออเออโปรแกรมเออ
อ่ะแล้ว
เอ๊ะทำไม เอฟ พี เอส เหลือสามสิบวะ
ไม่ใส่อะ ไม่ใส่อะเราพังแต่ปิดเออ
ใส่ไหนมันดีวะเนี่ยโอ้ยเออหายกระตุกแล้วเว้ยเฮ้ย ใส่ไหนมันดีวะเนี่ย
ดีแหละ
ทำไมต้องพูดว่าดีแหละ
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างกัน ลงมาข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เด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 ลงดูลงดูไปลงดูลงดู ลงดูลงดู อ่าโอเค
เด็กแค่มีทางลัดด้วยเฮ้ยเอาวะ
มามามา ขึ้นไหนบอ
ขอบคุณมากจ้ะ
เอ้ยมีคน
เอาเลยเกียวเบ็ดเลยเกียวเบ็ดเลย เออ เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยทำไมตัวมันหนาวะ หรือตัวกูบางเอง
เฮ้ยทำไมกูกระตุกหายละ
เนี่ยคนไทยนะคนไทยนะคงอ่ะเออดีมาก
ทำไมเพื่อนกู
เฮ้ยมีตัวนึงมาตัวนึงมา
เฮ้ยขา
ตัวนึงมา
เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยมาหายค้างตอนกูตายแล้วเหี้ย ไอ้เหี้ย
ไปเล่นโซโล่กันดีกว่าไปเล่นแบบโซโล่กันดีกว่า
เออตัดคลิปตัดคลิป โอเคครับมาต่อกันกับเมื่อกี้นะจ๊ะอีอี
เข้าได้ปะเออได้
เฮ้ยลืมเลือกคลิปชิบหายชิบหาย
เนื่องจากเล่นทีมคงไม่ไหวคนเยอะเกิน
เอ้าไปเลือก Enchanter มาเฉยเลยกู
ดีแล้ว Enchanter
ดีหาแล้วนะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นี่คืออดินนี่คือถ้าหายนี่เสียดายมาก อัพทุกอย่างตันหมดแล้วอะของโซโล่อะ
มันจะหายได้ไงล่ะ
มีคนแฮกอะไรเงี้ย
โอ้ย
โคตรเสียใจอะ
ไม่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 เป็นไรหรอก
ไม่ใครวะน่ะ เติ้ลเนี่ยจัดแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ใครอ่ะไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึง
ไปไหนแล้ว ล่วงเลย ตายเลยเอ้า
ใครตาย
เงือบเลยสัตว์ มันมาตรงมันตาย
เฮ้ยเน็ตแลก no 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 no
ไม่ใช่
เออ
ได้หายได้หายเรียบร้อย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กลาง
ดูดู สิงสิงล่างอ้าวไม่ต้องสิงหรอก ดูนี้มันกว่าเยอะโอ้โหมีไฟเอสเปกด้วยจ้ะ โอ้ยเอาวะ มาดูหน้าอย่างชัดดีกว่าครับ มองหน้าเออ เอาว่ะเอาว่ะ
มาดิ
สิงร่างได้ไหมเนี่ยมันสิงไม่ได้ มันไม่ใช่ไมเทค
เรียบร้อย ไม่มีอะไรรู้สามเลยวะ ตือ
อีกคนนึงกำลังวิ่งมาตรงกลาง
จะดาบ
ระวังมันมาแล้ว อู้ชุดเพชรเต็มตัวเลยเว้ยฟูให้ของ
อืม
เอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
ปาไม่ทัน
<laughs> เลือดเหลือสิบสิบสิบกว่า
โอ้ยปาไม่ทัน
จีจี
ไลท์ได้โทรไม่ทัน จริงๆเลย ไม่ไม่ไม่
โอเค หาหาต่อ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 
โอ้ย
เลือกขีดก่อนนึง
ไลท์ได้โทรไม่ทัน
อันไหนดีวะ
มึงมีอะไรบ้างอ่ะ
อาโมอะไรสักอย่างเนี่ย อ่ะอันนี้กันอ่ะเอาเอาขีดลูกี้แล้วกันนะ
ลูกี้ ลูกี้มันเน้นเร็ว
เข้าใจแล้วที่เขาเล่นลูกี้กันยังไงเพราะมันมีบล็อกให้เอง แต่กูไม่เน้นเร็วเว้ย สงสัยกูจะไม่เหมาะกับอันนี้จริงๆว่ะ
มาถึงมันให้บุกเลย ลูกี้นะ
ใช่แล้ว อุ้ยลงผิด เขียนกรรม ลูกี้เอาไปเล่นใน normal mode น่าจะน่าจะเหมาะอยู่นะ เพราะของมันก็ไม่ได้
หนึ่งตัวว่า
อะไรมาก
ขอบคุณสำหรับไฟสเปก
อุ้ยชิบหาย
ธนู power ห้า
ตึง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 
ข้า ประกาศสักดาละอุ้ย
ตึงตึง ตึงตึงตึงใครอะโทมัสอะไรวะยากูเองเพื่อน
กับลวงตาย ใจเย็นใจเย็น
ไอ้สัส กูเอง เพื่อนใจเย็นเออ ขอบคุณมาก มันคงงงทำไมมันไม่ฆ่ากันวะ เฮ้ยมีดาบเพชรให้กูไหมต้องการเหรอ
มาอย่าไปคุยไม่เอา เออไม่ทีสักทีเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเอาว่ะ ไอ้เหี้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยเอาว่ะมันเอากู มันเอากูแล้วแหละนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ไงว่าไป เออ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 
อย่าอย่า กูไม่ฆ่ามึงหรอกเพื่อนกูขอดาบเพชรก่อน
ไม่มี
เพื่อนกันด้วยไม่ฆ่ากันไม่ฆ่ากัน
มีแต่ขวานอะ
เฮ้ยระวังหลังด้วย ขวาอะไรขวาอะไรมีแค่ดาบมีแค่ดาบหิน
ขวานเล่ขวานเล่ไอ้ขวานเพชรขวานเพชร
ผมไม่ไม่ไม่ต้องละไม่ต้องละ มีแค่ดาบหินกากาโง่ๆไม่มีธนูอีกก็ตายเซ็งเลย
ก็ลงไปบวกกันเลยเนี่ย โดนหนึ่ง ไอ้เชี่ยมันโคตรทีมอ่ะ ไอ้สัตว์ยิงไม่เอาธนูไงแย่
ไหนไหน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มานี่มานี่มานี่ จนนะจนนะจนนะนี่นี่ลาวาดักลาวาดักลาวาดัก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาของตกเหรอครับพี่ของตกเหรอ
ของของตก
อืมของตกเข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
บ้าไหนบ้าไหนมันอยู่ไหนมันไม่กล้าไปว่ะ
เฮ้ยมันเหลือคนเดียวอ่ะโอ้ยนู่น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 ไอสัตว์แล้วมั้ง กูปาไข่ใส่มาก
ไม่คิดว่าทีมแน่เลยกูไปเลย
จัดเลยเพื่อน
โอ้โหมันมาตีกระเด็นวะ จะแก้
เดี๋ยวกูจัดให้
เดือดสัตว์อะ มันหาว่าเราทีมแน่ๆเลย ดีแล้วมันไม่ได้ของไป ยิงไปยิงไป
เออ ยิงไม่โดนเลยชิบหาย อุ้ยมันยิงกลับทำไมมันยิงกูโดนทำไมกูยิงไม่โดน
รอสิบหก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 ปีสามสอง
เฮ้ยเฮ้ยกูเกือบตกชิบหาย
เดี๋ยวเอาเช็ค รอเอาเชฟที่ฟิว แบบนี้ไม่ได้บอกยิง เออได้ยากันไปไป เชฟที่ฟิวเชฟที่ฟิว
หนึ่งวิโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคได้แล้วได้ของแล้ว
ก็ของดีๆเสร็จแล้วก็วิ่งมาแม่ง
นะดาบเพชรมาแล้วไฟเอสเปก
เยี่ยม
ยอด
ไม่เลยเมื่อกี้ไม่มีฟิชชิ่งล็อต แย่
โปรเจกต์ไตเวอร์ชันวะ กูมีแล้วฟินล็อต ปึ๊บ
ตามมันไปเลยตามมันไปเลยมีอะไรเพราะว่า
ไม่มีเว้ย เออโดนที ไปดูกลางๆก่อน ไม่มี
ตัวนี้ไม่ก็ใช้ได้นะ
เด้ย
ตอนนั้นแบบ
ไม่มี ender pearl เว้ยอุ้ยตก
เป็นไงครับ จะตายไม่ตายครับ
โอ้โห
ตายไม่กัน
จีจี โอ้โห <laughs>
เริ่มแม่งแล้วแหละ
แม่งปลาทีเดียวกูตกเลยไหนเย็ดแม่
เดี๋ยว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 มาครับผู้ครับ
เอา
อ้าวหลุดหรืออะไร อ๋อเก็บ
ไม่รู้เห็นลอยฟ้าอยู่เนี่ย มาทีมเหอะโอ้โหเล่นอย่างนี้
อ่ามา เล่นทีมเล่นทีม
<laughs> กูว่าเล่นอย่างนี้กูมาทีมเลยดีกว่า
ทีมก็ทีมอ่ะ
เออ โอ้โหไม่มีคนเลยเว้ย
มีคิดอะไรบ้างมีคิดอะไรบ้าง
มีคลิป ไนท์สกอสเกล อืมไนท์กับสเกล
สองอันเหรอ
ฮะ
เอาไหนมาก็ได้
ไนท์ไนท์ไนท์
เอาไหนมาไหนมาเอามายัง
อ่ะจัดให้ละเอาละ
เอาไหนมายังกดหน่อยดิโอเค โอเค เขายากลำบาก ยากลำบากกับกัน
เออ มีฟิชชิ่งรอดเอาไหมจ๊ะ
เก็บไว้ก่อนเลย มีตัวมามีตัวนึงจะมา
ใครจะเอา
มึงใส่ตัวลงไปเลย
ตัวไม่มีเว้ย เฮ้ย กูหยิบของอันสุดท้ายล็อตสุดล็อตสุดท้ายไม่ได้
โอ้ยเหี้ยไม่น่าไปเลยกู
ต้องบัก
เหลือเท่าไหร่นะเหลือเหลือไม่เหลือสี่ไอ้สัตว์เอ้ย
กูเก็บของสล็อตสุดท้ายไม่ได้ไงเฮีย ได้ละ จัดไปเฮีย
ระวัง
กูจะโดนยิงธนูใส่ไหมเนี่ย อ้าวหายไปไหนหมดวะ
เก็บของเก็บของเก็บของมันตามมามันตามมามันตามมา สองคน เอาวะเอาวะ หนึ่งตัวนะฮะอีกตัวหนึ่งเอ้ยเอาว่ะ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 
เอ อ แบบนี้แหละคาชุ โหเลือดกูก็จะหมดเต็มทีแล้วเนี่ย
เก็บของเก็บของมียาฮิวมียาฮิว
โอเคโอเคโอเค
แม่งเลย
อุ้ยโอ้โหแม่งทิ้งธนูทำไมวะ โอเคละ
ทิ้งธนูหรือมันตาย มีเสื้อมีเสื้อเพชรมีเสื้อเพชร
เอ้าทิ้งธนูละ
มีเสื้อเพชรมีเสื้อเพชรอยู่ข้างๆ
เอ้าทิ้งธนูละ
อืม ดี ไป
โอ้ยดีที่วางลาวาก่อนไอ้เหี้ย ชิบหาย
กลางมี สองตัวทีมเดียวกัน อีกตัวหนึ่งไม่มีเกาะหายเลยอีกตัวหนึ่งโคตรฟู นั่นมึงบอกใครเนี่ย
อุ้ยโดนด้วยป่ะ หมดแล้วตายห่ามึง ติ้ง ตรงกลางใช่ป่ะ จัดให้
ไปเลยก็ได้นะตรงกลางมีตรงมีตัวหนึ่งไม่มีอะไรเลยเลือดน่าจะหมดอยู่
เฮ้ย ธนูก็จะหมดแล้วเนี่ย
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ ง่ายๆตัวหนึ่งมี
ธนูเหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
หมวกกับเกราะเพชรอีกตัวหนึ่งมีแค่หมวกเพชร แล้วก็กางเกงกางเกงกับรองเท้าเหล็ก ใช่กันตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันมีนี่นะมีน็อกแบ็ก
โอ้โหน็อกแบ็กจริงๆว่ะ สัตว์
ตายปะ
เกือบเกือบ โดนไฟอยู่ เฮ้ยเน็ตแหลก อ๋อ
ตามไปตามเลย
ธนูหมดแล้วไอ้เหี้ย
ตามเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไฟอีกแล้วจะตายเพราะไฟแล้วเนี่ย
อืม
ชิบหายตายเพราะไฟครับ ไอ้สัส โอ้ยเกือบ
มีหลังตามปะมีแอปเปิลทองตกอยู่
อยู่ตรงไหน
ทั้งสองกอง
เจอละ
มีหมวกอันนี้นะ มีหมวก โปรเด็กซี่ หมวกเพชร เดี๋ยวเร็วกว่านี้ของจะหาย ชุดเกาะไปแล้วหมดแล้วล่ะเออมีแอปเปิลทองอยู่แต่ว่ามันมาแล้วมันมาแล้ว
แอปเปิลทองละอุ้ยอุ้ยหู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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมา มันมาแล้วมันมาแล้วจะเลย ก็ก็เหล็กโง่ๆ
อุ้ยอุ้ยจัดอุ้ย
ตีเข้ามาตี
ถือธนูทำเหี้ยอะไรเนี่ยเออ
เออ มีกองนึงมาแล้วแล้ววิ่งมาวิ่งผ่านเลย วิ่งผ่านวิ่งผ่านอีกกองนึงนั่นไงของหายเลยใช่ ไม่หายละของหาย เจนี่ฟิวเจนี่ฟิว ไม่ต้องแล้วล่ะจัดเลย แล้วกี่คนอ่ะ สามคน มาทีมเดียวกัน ตอนมันไม่ฟูเท่าไหร่ อีกตัวนึงจะตายแล้วตัวนี้มึงยิงโดนเมื่อกี้
เออเลือดเหลือศูนย์จุดแปดเนี่ย ยิงไม่โดนสัตว์
เดินตามมาเลย มันไม่มีมันไม่น่าจะมีอะไร ได้เหลือสองมันต่อบล็อกขึ้นไปแล้วยิงยิงก่อนยิงก่อน
โอ้โหไม่ทัน
อืมไม่ทัน มาตามมาตามมา
มีสาย support ที่ดีครับ
ไม่ใช่สปอร์ตสายสปอยฮะ เฮ้ยมันตัดทางทิ้งอ่ะ
<laughs> สาย spoil ที่ดี
มันไม่เป็นไรมันขึ้นมาแล้วยิงแม่งเออไปหาหนึ่งตัว ตามมาก่อน วางบล็อกตามมาก่อนแต่มึงรีบดิ
บวกเลยไหม
บอกเลยอย่าโดดนะอย่าโดดลงมานะ โดดลงมาตามรูอ่ะรูทางขวารูทางขวาไม่ใช่รูซ้าย โดดลงมาเลยทางรูขวา อือโดดเลยเว้ย เอาว่ะเออเอาว่ะ
เอ อสวยโอ้โหเจ็ดคิวไอ้สัตว์
อ่า จีจี
จีจี โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ยสุดยอดอ่ะมันว่ะ
รอบใหม่อีกรอบ
มารอบสุดท้ายแล้วจะตัดคลิปมันอ่ะ
ต้องปล่อยคุณเติ้ลโชว์เดี่ยวนะฮะ
โอ้ย support เอ้ย spoil กูดีมาก
วิด่านนี้เอ๊ะ คนไม่ชอบเลย
<laughs> สายอะไรดีวะ Knight
จะเล่นดีๆแล้วคิดว่านะ ไม่ค่อย
จริงสาย Knight พวกนี้มันมันอยู่ใน normal น่าจะโอเคกว่า
ลองเล่น normal ไหมล่ะ
แต่เขาไม่มีเขามีแค่ไอ
อ่าเอากางเกงนี่ไปก่อน อ่ะ กูขอบ้างเกงเพชร
เอาไปเลยจัดให้
มีดาบไหมดาบไหมดาบหินมีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทิ้ง เออ
อ่าไปไป
เออขอบคุณมาก
มีดาบหินไหมดาบหิน ดาบหินไหม
ดาบหิน
ไม่มีไม่ได้ครับ
เอานี่มาล่ะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวดาบเพชรเลยไหม ได้บุกเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยเอา fishing rod ไหม
เอากูมีกูมีเอ้ยลงลงลง
อุ้ยชิบหายเกือบตายไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้เหี้ยจะตายแล้ว
ไหน ลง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  ลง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  มีมีอ่า มีบล็อกนี่
เอา fishing rod โดนตัวเองตกใจ
อุ้ยเหี้ย
ระวังระวังระวัง คนไหนยิงวะ
อือหือมีก็ไม่บอกกูมาให้กูปาดีกว่าไหม
อันนี้ไป
โอ
มีแค่นั้นแหละหมดละ
เค สิบหกอันเลยอ่ะ
เฮ้ยมีมีมี poison ด้วยนี่
เดี๋ยวต่อ
มันหายไปแล้วอ่ะหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เดี๋ยวนะเติ้ล
มันลงอยู่ข้างล่างแล้ว
ลงมาข้างล่างก่อนไหมได้ไปเดี๋ยวกูต่อก่อน
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมันค่อยลงขึ้นมา
โอเค ได้ครับได้ครับ
มามาตามมาเลยตามมาโอเค เก็บของเก็บของเก็บของน่าจะมีของเหลืออยู่อ่ะ
มีมี sharpness หนึ่งดาบเพชรมาเอาข้างล่าง มีไข่ข้างในด้วยเอาเอาไปเลยของเนี่ย
มีไอ้นี่ไหมเลเวลไหม
ไม่มีเลย
มันมีฝั่งไม่ฟูอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ทำไงดีวะฝั่งเราไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอเค
ไปตรงกลางเลยไหม
มันมีมันมีตัวเดียวอ่ะ มันมีตัวเดียวอ่ะ อุ้ยอุ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ย ลงลงลง
ระวังระวังเต้น กูมาอยู่เกาะข้อเดิม กูกะว่ากูจะไปเลย
อุ้ยโอ้โหสัตว์ยิงกับพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวนะเต้นกูไปแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูตามไป
อือหือไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยตัวแม่งถึงกันเออตามมาดีมาก
เออโอ้โหเลือดกู
เอ้ย
พ่อมึงตาย
มีตัวมามีตัวมา
ดูเลือดกูดิเออ โอเคโอเคพอละคลิปนี้มา
จีจี
โอเคครับก็คลิปนี้จบ
ชุดเกราะไม่ฟูกันอะ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ